สภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานที่เคารพครับ โรคลัมปีสกินเนี่ย พูดกันมาตั้งแต่เช้าแล้วต้องขอบคุณท่านดรนิยมเวชกามาที่เป็นสสภาคอีสานซึ่งเป็นแหล่ง สัตว์เลี้ยงทั้งวัวทั้งควาย ท่านประธานครับผมอยู่ชายแดนลุ่มน้ำโขง อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย เป็นแหล่งที่ส่งออก วัวควายไปประเทศจีนล่องน้ำโขงไป วันนี้ประเทศจีน ฟังการระบาดโรคนี้มาหนึ่งเดือนแล้ว เขาบอกว่าจะไม่รับ ซื้อ วัวควายจากประเทศไทยเพราะโรคระบาด เดือดร้อนทั้งคน ทั้งฟาร์มทั้งคนค้าคนขายทั้งระบบ ท่านประธานครับปล่อยมาเป็นเดือน ไม่มีการบริหารจัดการ พูดมาเป็นเดือนเนี่ยกรมปศุสัตว์จะนำเข้า สามแสน หกหมื่น โดส หกสิบบาท ลดหกสิบบาท เป็นเงินเท่าไหร่ครับ เป็นเงินไม่กี่บาทเอง เสร็จแล้ว วัวควายตายก็ชดเชยเข้าไปตามราคาตลาด ท่านประธานครับ ผมคิดแล้วใช้เงินไม่เกินห้าสิบล้านบาทเพื่อหยุดยั้ง ลัมปีสกินนี้ แค่นี้เองครับ เงินห้าสิบล้านบาทเนี่ยทำไมไม่มีมาบริหารจัดการ งบโควิด สิบเก้า บอกว่าถ้าไม่พอโยกงบจากส่วนอื่นเอางบกลางมาจ่ายให้โควิด วันนี้โรคระบาดสัตว์เกษตรกรได้รับผลกระทบโดยตรง ตัวหนึ่งสามหมื่นห้าหมื่นครับ เลี้ยงมาอย่างสวยงามเลยจะต้องมา ล้มตาย ร้องไห้แทบเป็นสายเลือดท่านประธานครับ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนั่งฟังตั้งแต่เช้าแล้ว สงสารท่านครับเห็นใจท่านครับ ท่านเป็นพรรคเล็กไง ร่วมรัฐบาลกับเขา ถ้าท่านเป็นพรรคของเขานี่เขาให้มาแล้วครับเงินห้าสิบล้าน เดือดร้อนสสต้องมาพูดทั้งวันเลย ท่านนายกประยุทธ์ ทราบไหมว่าเนี่ยเงินแค่ห้าสิบล้านบาทหยุดยั้งทุกอย่างได้เลย ทำไมไม่ให้เขา เพราะมันไม่มีการตั้งงบประมาณไว้ที่กระทรวงเกษตรเอางบกลางมาให้ท่านรัฐมนตรีจัดการสิครับ เงินเอาไปแจกเยอะแยะไปหมดแค่เงินห้าสิบล้านเอามาแก้ปัญหาโรคระบาดวัวควายไม่ได้ นี่คือต้นตอของปัญหาอยู่ที่นายกรัฐมนตรีไม่รู้จักบริหารจัดการ วันนี้ไปอยู่ไหนครับ ละทิ้งไม่ดูแลกระทรวงเกษตร บอกว่ารักประชาชน มันไม่ใช่ข้าวนะครับ มันไม่ใช่มันสำปะหลังแต่มันเป็นสัตว์เลี้ยงกว่ามันจะโตกว่ามันจะเกิดลูกปีละครั้ง ดูแลเขาหน่อยครับ เห็นใจท่านรัฐมนตรีว่าการช่วยว่าการกระทรวงเกษตรมันนั่งตั้งแต่เช้าเขาไม่มีเงินเอางบให้เขาสิครับ ฝากท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเงินห้าสิบล้านบาทเอามาเอางบกลางมาใช้โดยด่วนเอาไปแจกเนี่ยเป็นหมื่นหมื่นล้านแค่ห้าสิบล้านให้ไม่ได้เหรอครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ